สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมประแจแหวนข้างเยื้องศูนย์ของ KTC กันบ้าง ประแจแหวนข้างเยื้องศูนย์ของ KTC เนี่ยเท่าที่พี่ยามเห็นนะครับ มีอยู่หลายรุ่นมากเลยในตลาด เพราะว่าถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ที่เขามีการรวบรวมเรื่องของเครื่องมือช่างญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อ KTC ในกลุ่มแหวนข้างปากตาย แล้วก็แหวนข้างเยื้องศูนย์แบบเนี้ยโอ้มีออกมาหลายเวอร์ชั่นมากเลย บ้านเรานะครับในตลาดมือสองก็มีคนเอาออกมาขายแบบเป็นเบอร์เบอร์หาได้ไม่ยาก แต่ถ้าจะเอาแบบรวมครบทั้งหมดเนี่ยไม่ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดจะไปซื้อของใหม่ตัวเล็กๆนะครับ เบอร์สิบเบอร์สิบสองตัวหนึ่งก็ สามสี่ร้อย บาทแล้ว โอ้แสดงว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับ KTC ประแจแหวนข้างเยื้องศูนย์แบบนี้ ชุดนี้ที่พยายามเก็บไว้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชั่นเดียวกัน ก็คือเวอร์ชั่นที่มีตัวหนังสือที่เป็นเบอร์เนี่ยปั๊มอยู่ฝั่งหนึ่งแยกกันก็คือสมมติฝั่งนี้เบอร์สิบสี่ สิบเก้าเขาก็ปั๊มสิบสี่ สิบเก้า อีกฝั่งหนึ่งเบอร์สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดปั๊มสลับกันอย่างนี้ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่พี่ยามีเนี่ยปั๊มสองข้างเหมือนกันเลย อันนั้นกำลังเก็บรวบรวมอยู่ยังไม่ครบ ถ้าเกิดครบเมื่อไหร่เอาไว้จะมาให้ชมกัน อันนี้เป็นรุ่นที่น่าจะเป็นเวอร์ชันแรกๆครับ ฝั่งนี้เขียน KTC Alloy Steel ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น Kyoto Tool โลโก้ก็จะเป็นโลโก้รุ่นคลาสสิกเลย KTC ลักษณะเป็นแบบนี้ การออกแบบรูปทรงเขาก็เป็นทรงคลาสสิกเลย เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคามันแพงน่าจะมาจากตัวประสิทธิภาพที่ได้รับการยอมรับว่าทำงานได้ดี ปกติเวลาเราใช้ตัวแหวนข้างเยื้องศูนย์เนี่ยก็จะใช้งานที่หลากหลายโดยเฉพาะน็อตบริเวณที่มันเป็นเปิดๆเนี่ยเราเอาใส่ลงไป แล้วก็จัดการขันได้เลย เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะใกล้ๆของตัว KTC นะครับ รุ่นนี้เขาเขียนว่า Alloy Steel ก็คือเป็นโลหะ Alloy แล้วก็มีโค้ด ที่บอกว่าผลิตจาก โรงงานไหน มีตา เจ ไอ เอส อยู่ด้วย KTC Kyoto Tool ลักษณะของหัวก็จะเป็นหัว สิบสอง เหลี่ยมปกติเลย พวกประแจแหวนข้างเยื้องศูนย์ก็จะเป็นลักษณะ หัว สิบสอง เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แต่ที่เขาจะเลือกว่ารุ่นไหนได้รับความนิยมไม่นิยมก็คือประสิทธิภาพในการใช้งานความแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวเรามาดู อีกอันนึง อันนี้เป็นรุ่นที่ถ้าดูในประวัติเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น คลาสสิกแรกๆเลย เห็นว่าเขามีโกโยโตะ KTC แล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงกลาง อันนี้จะเขียนเป็นโค้ด อันนี้พี่ยามีอยู่สองอันนะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม กับเบอร์สิบสอง สิบ ที่มีตัวโค้ดนี้นะครับ บอกเบอร์แล้วก็ตีโค้ดมาแบบนี้ เท่าที่รู้สึกนะครับ ก็คือตัวประแจมีความหนามากกว่า อันนี้จะคล้ายๆกันเลย ถ้าเราดูสองฝั่งนี้นะครับ ตัว KTC แล้วก็มีโลโก้ อันนี้อยู่ตรงกลาง ถ้าเทียบกับ KTC รุ่นอื่นที่มีเนี่ย อันนี้ มีความหนามากกว่า แต่ว่าก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันว่ามันแข็งแรงมากขนาดไหนนะครับ ที่สังเกตอย่างหนึ่งคือบางรุ่น รุ่นหนึ่งเป็น KTC Alloy Steel รุ่นนี้ก็เป็นโครมไวเนเดียม ยุคนั้นเนี่ย KTC ก็น่าจะมีการใช้โลหะหลายอย่างในการทำเครื่องมือช่างของเขานะครับ ก็โดยรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เขาทำออกมาขายในยุคประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้นครับ ในบ้านเราหาซื้อได้จากมือสอง นานๆก็มีคนเอาสภาพดีออกมาให้เลือกซื้อกัน เข้าไปดูในเพจญี่ปุ่นมือสองเนี่ย บางทีก็เห็นเขาเอาออกมาขายกันเหมือนกัน ถามว่าซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ครับของ KTC ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกับการรีวิวเครื่องมือช่างคลาสสิกคลาสสิก รุ่นเก่าๆที่มีประสิทธิภาพดีๆ มีความสวยคลาสสิกได้จากช่องเราข้าวเดินช่างสวัสดีครับ